สวัสดีครับ ผม KASIDACH ครับ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่หนึ่งครับ โดยจะบอกว่าในการทดลองสลิดคู่ของยางหักแสงเหล็กแสงเลเซอร์ครับ เป็นฮีเลียมนีออนครับ ที่มีความยาวคลื่น หกร้อยสามสิบสอง นาโนเมตรครับ นี่คือแลมด้าครับ และเกิดริ้วการแทรกซ้อนขึ้นบนฉากที่อยู่ห่างออกไป สอง เมตรครับ นี่คือ L ครับ L คือระยะห่างระหว่างสลิดกับฉากครับ โดยที่แถบสว่างลำดับที่สามของทั้งสองฟากของเส้นกึ่งกลางอยู่ห่างกันหนึ่งเซนติเมตรครับ จงหาระยะห่างจะระยะห่างระหว่างช่องสลิดครับ ก็คือโจทย์มันถามว่า A เท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งผมจะวาดรูปการทดลองนี้แบบคร่าวๆนะครับ นี่คือเลเซอร์ครับ นี่คือแผ่นสลิดครับ นี่คือฉากครับ โดยแสงฮีเลียมนีออนครับ แสงเลเซอร์ฮีเลียมนีออนครับ มีความยาวคลื่นครับ หกร้อยสามสิบสอง นาโนเมตรครับ แลมด้าเท่ากับ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตรครับ แล้วก็จากโจทย์บอกว่า ระยะห่างระหว่างสลิดกับฉากครับ ก็คือ L ครับ จะเท่ากับ สอง เมตรครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างช่องสลิดครับ ซึ่งเราจะไม่ทราบค่าครับ ก็คือ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ โดยครับ แสงจากเลเซอร์ครับ ผ่านสลิดครับ เกิดริ้วขึ้นบนฉากครับ นี่คือแถบสว่างครับ คือแถบมืดครับ จากนั้นครับเราจะหา A ยังได้ไงครับ เราจะหา A จากการคำนวณครับ เดี๋ยวผมขอแสดงกราฟความเข้มของแสงก่อนนะครับ เพื่ออธิบายว่าอธิบายตรงนี้ครับ โดยจากโจทย์นะครับ คือมันบอกว่าแถบสว่างลำที่สามครับ ของทั้งสองฟากอยู่ห่างกันสองเมตรครับ ขอไปครับ อยู่ห่างกันหนึ่งเซนติเมตรครับ นี่คือหนึ่งเซนติเมตรครับ หากเราคิดฟากเดียวครับ หรือด้านเดียวครับ มันจะเป็นกึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองเซนติเมตรครับ นี่คืออะไรครับ นี่คือตำแหน่งเชิงเส้นของแถบสว่างอันดับที่สามครับ คือ x สามครับ จากนั้นเราหา a ได้แล้วนะครับ หา a จากสูตร x เท่ากับ n lambda l ส่วน a ซึ่ง x สามครับ เราจะรู้ว่า x สามเราจะรู้ แล้วก็ n ครับ n นี่คืออันดับแถบสว่างคือโจทย์บอกก็คือสามครับ แลมด้านี่คือจากโจทย์ก็คือ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตรครับ ซึ่งนาโนคือคูณสิบหนึ่งเท่ากับคูณสิบกำลังลบเก้า เมตรครับ L คือ ระยะห่างระหว่างฉากกับสลิดครับ คือสองเมตรครับ ส่วน A ครับ ซึ่ง x สามครับเรารู้คือหนึ่งส่วนสองเซนครับ หนึ่งส่วนสองเซนครับ เซนครับเปลี่ยนให้เป็นเมตรครับก็คือคูณสิบกำลังลบสองครับ เราจะได้ A ครับ เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเก้าสามหก คูณสิบกำลังลบสี่เมตรครับ ผมจะเปลี่ยน นี่ครับ ให้แปลงเป็นหน่วยมิลลิเมตรครับ โดยใช้ conversion factor ครับ โดยที่หนึ่งมิลครับ เท่ากับสิบกำลัง ลบสามเมตรครับ จะได้ A เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ห้าเก้าสามหก มิลลิเมตรครับ จากนั้นเราก็เอาไปใส่เลยนะครับ ครับผมขอเสริมนะครับ คือหนึ่งอย่างครับ การทดลองนี้ครับ เราจะมองจากด้านบนนะครับ มองจากด้านบนครับ A เราจะได้เราก็เลยเอาค่าเมื่อกี้ครับ มาใส่ครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเก้า สามหก มิลลิเมตรครับ แล้วก็ x สามครับ เราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ x สามเท่ากับ หนึ่งส่วนสองเซน จากนั้นเราไปทำข้อสองครับ ข้อสองคือมันจะเหมือนกับข้อ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่มันเปลี่ยนก็คือมันจะใช้ความยาวคลื่นที่ต่างออกไปครับ แล้วก็หาระยะห่างระหว่างแถบสว่างอันดับที่ห้าของทั้งสองฟากครับ โดย มันจะเปลี่ยนเป็นใช้เลเซอร์ฮีเลียมนีออนที่มีความยาวคลื่น หกร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า นาโนเมตรครับ นี่คือแลมด้าครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เกิดริ้วการแทรกซ้อนขึ้นบนฉากที่อยู่ห่างออกไป สอง เมตร คือ L ครับ L เท่ากับ สอง เมตรครับ จากนั้นครับ ผมจะวาดรูปการทดลองคร่าวๆนะครับ โดยเราจะมองจากด้านบนนะครับ นี่คือเลเซอร์ครับ นี่คือแผ่นสลิดครับ นี่คือฉากครับ โดยโจทย์บอกว่า ระยะห่างระหว่างฉากกับสลิดครับก็คือ L ครับ เป็นระยะ สอง เมตรครับ แล้วก็ค่า A ครับ หรือค่าระยะห่างระหว่างช่องสลิดครับ เราเอาจากโจทย์ข้อก่อนหน้านี้ครับก็คือ A จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเก้า มิลลิเมตรครับ แล้วก็ครับ เลเซอร์ฮีเลียมนีออนครับ ที่มีความยาวคลื่นแลมด้าครับ เท่ากับ หกร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า นาโนเมตรครับ เราจะมองจากด้านบนนะครับ แสงจากเลเซอร์ครับ ผ่านช่องสลิดครับ เกิดริ้วขึ้นบนฉากครับ ขออนุญาตเคลื่อนนะครับ นี่คือแถบสว่างครับ นี่คือแถบมืด ผมจะโชว์กราฟครับ ความเข้มของแสงครับ นี่ครับ โจทย์ครับ มันถามว่าจงหาระยะ ระยะห่างระหว่างแถบสว่างอันดับที่ห้าทั้งสองฟากครับ ก็คือถามตั้งแต่ตรงนี้ครับ ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งครับเราก็คิดด้านเดียวครับ เราก็หาตำแหน่งเชิงเส้นของแถบสว่างอันดับที่ห้าครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับนั่นคือ เอ็กซ์ ห้าครับ จากนั้นเราเอาไปคูณสองครับ มันก็จะได้ระยะห่างระหว่างแถบสว่างอันดับที่ห้าทั้งสองฟากเลยนะครับ ก็ขอไปครับ จากนั้นเราจะหาครับ หาหา x ห้าครับ จากสูตรครับ x เท่ากับ n lambda l ส่วน a ครับ ซึ่งเราจะหา x ห้าครับ เท่ากับ n คืออันดับแถบสว่างครับก็คือห้าครับ lambda คือหกร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าคูณสิบกำลังลบเก้าเมตรครับ สิบกำลังลบเก้ามาจากไหนครับ ผมเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรครับ L คือสองเมตรครับ ส่วนด้วย A ครับ A คือระยะห่างระหว่างช่องสลิดครับ จากข้อก่อนหน้านี้คือ ศูนย์จุดเเจ็ดห้าเก้า มิลลิเมตรครับ ผมเปลี่ยนมิลลิเมตรครับให้กลายเป็นเมตรครับ คูณสิบกำลังลบสามครับ จะเท่ากับ แปดจุดศูนย์หกหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสามเมตรครับ นี่คือ x ห้า ครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นหน่วย เปลี่ยนเป็นหน่วยเซนติเมตรครับ โดยใช้ conversion factor ครับ โดยที่หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบกำลังลบสองเมตรครับ จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หกหนึ่ง เซนติเมตรครับ นี่คือ x ห้า ครับ โดยโจทย์มันถามว่าจงหาระยะ ห่างระหว่างแถบสว่างอันดับที่ห้าทั้งสองฟากครับ ก็คือเอาไปคูณสองครับ จะได้เป็น สองคูณกับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หกหนึ่ง เซนติเมตรครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งสองหนึ่ง เซนติเมตรครับ นี่คือคำ นี่คือคำตอบครับ เราไป นี่นะครับ นี่คือ ตำแหน่งเชิงเส้นของแถบ สว่างอันดับที่ห้าครับ x ห้า จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หกหนึ่ง เซนติเมตรครับ จากโจทย์คือหาทั้งสองฟากครับ นี่ครับ ก็คือ สอง x ห้า ครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหก หนึ่งสองหนึ่ง เซนครับ ที่จริงครับมันจะ อ่า ตรงนี้ครับ มันจะเท่ากันนะครับ แต่ผมวาดไม่ค่อยตรงครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ